สวัสดีค่ะนักเรียน เรียนภาษาไทยง่ายๆกับครูหนึ่งนะคะวันนี้ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเนื้อหาในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเปิดไปในบทที่สามนะคะ จะอยู่ที่หน้า สามสิบแปด ค่ะ ครูให้เวลานักเรียนหยิบหนังสือนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบแปด สามสิบเก้า ได้เลยค่ะ แล้วนักเรียนดูไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะดูนะคะ ให้นักเรียนเตรียมดินสอหรือสีก็ได้นะคะ เอาไว้ไฮไลท์ในส่วนที่สำคัญนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
บทที่สาม ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะคะ จะมีคุณค่ายังไง เราจะไปพร้อมๆกันเลย นักเรียนดูหน้าแรกค่ะ อ่านไปพร้อมๆครูเลยนะคะ แก๊งแก๊ง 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 สิ้นเสียงสัญญาณระฆังที่ดังขึ้นจากห้องควบคุม ขบวนรถพ่วงนำเที่ยวเคลื่อนออกช้าๆ เสียงกล่าวต้อนรับด้วยสำเนียงพื้นบ้าน จากพี่เก่งและพี่ปอก็เริ่มขึ้น นักเรียนขีดเส้นใต้พี่เก่งและพี่ปอค่ะ ดูต่อนะคะ ฟังต่อนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สวนเกษตรกรรมพืชผักพื้นบ้านค่ะ พี่ปอกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม สวัสดีครับ เราจะพาท่านชมแปลงเกษตรพืชผักพื้นบ้าน ที่น่าตื่นตาตื่นใจครับ พี่เก่งพูดต่อ พวกเราทั้งสามคน อ อ้วน และติ๋ม โบกมือทักทายพี่ๆ นักเรียนขีดเส้นใต้ สวนเกษตรกรรมพืชผักพื้นบ้าน แล้วก็ขีดเส้นใต้มีอ อ้วน และก็ติ๋ม แปลว่า เอ่อ ตัวละครในเรื่องนี้มีห้าคนแล้วใช่ไหมคะ มีเก่ง ปอ อ อ้วน แล้วก็ติ๋ม อ่า ดูต่อนะคะ พี่ปอและพี่เก่ง เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ใช้เวลาว่างในวันหยุดทำงานพิเศษเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว พี่ปอและพี่เก่ง แต่งกายง่ายๆ สวมเสื้อม่อฮ่อมสีกรมท่า นุ่งกางเกงขายาว สวมหมวกจ็อกกี้ ดูท่าทางทะมัดทะแมง นักเรียนขีดเส้นใต้พี่ปอ และพี่เก่ง เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวันหยุดทำงานพิเศษเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว ถ้ามีในคำถามนักเรียนก็จะได้จำได้นะคะ ต่อนะ ทันทีที่รถเคลื่อนพ้นจากสถานีต้นทาง เสียงเพลงส้มตำ พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีก็เริ่มดังขึ้น และคลอไปตลอดทาง เมื่อรถผ่านซุ้มประตูทางเข้า ทุกคนมองเห็นผักชนิดต่างๆ สีสันสดใสละลานตา ปลูกไว้อย่างเป็นระเบียบ สวยงาม น่าชม นักเรียนขีดเส้นใต้เพลงส้มตำค่ะ แล้วก็ขีดต่อไปเลย พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ ต่อค่ะ เสียงพี่ปอบรรยายว่า ขณะที่เรากำลังผ่านสวนผักนานาชนิด ผักเหล่านี้สามารถนำมาประกอบอาหารได้ มีรสอร่อย เพราะส่วนของลำต้นอวบน้ำอ่อนนุ่ม บางชนิดมีรสค่อนข้างหวาน บางชนิดทั้งหวานทั้งกรอบ ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชม จะเห็นผักทั้งสีเขียวและใบสีแดง ที่นิยมนำมาทำสลัดผัก เสียงพี่เก่งกล่าวต่อไป เมื่อมองไปทางขวามือ จะเห็นผักใบสีเขียวแน่นขนาด ผักบางชนิด แม้เมื่อปรุงสุกแล้วก็ยังมีสีสดเหมือนเดิม จนมีเรื่องเล่ากันว่า สามีภรรยาคู่หนึ่ง ภรรยานำผักสีเขียวไปปรุงอาหารจนสุกแล้ว ผักก็ยังสีเขียวไม่เปลี่ยน ทำให้สามีเข้าใจผิดว่า ภรรยาปรุงอาหารไม่เป็น จึงเกิดทะเลาะกัน ทุกคนในรถพากันขำ พี่ปอกล่าวเสริมว่า ผักที่มีสีเขียวเหล่านี้ ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงมาก คือให้วิตามิน บี สอง บำรุงผิวพรรณ ป้องกันโรคปากนกกระจอก และลิ้นอักเสบ นักเรียนขีดเส้นใต้ค่ะ ผักสีเขียว มีวิตามิน บี สอง บำรุงผิวพรรณ ป้องกันโรคปากนกกระจอกและลิ้นอักเสบ ต่อนะคะ อ้วนได้ยินไหม ผักสีเขียวมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะ ติ๋มพูดย้ำให้อ้วนได้ยินชัดๆ แต่อ้วนแกล้งทำหูทวนลม หูทวนลมคำนี้แปลว่า ได้ยิน แต่ทำเป็นไม่ได้ยิน นักเรียนหลายๆคนคงเป็นแบบนี้ เคยหูทวนลมกันใช่ไหมคะ ต่อไป รถนำเที่ยวพาลัดเลาะผ่านสวนส้ม ซึ่งมีส้มหลายชนิด พี่เก่งอธิบายว่า ส้มมีรสเปรี้ยว ให้วิตามินซี ป้องกันโรคโลหิตจาง และโรคเลือดออกตามไรฟัน ขีดตรงนี้เลยค่ะ ส้มมีรสเปรี้ยวให้วิตามินซี ป้องกันโรคโลหิตจาง และโรคเลือดออกตามไรฟัน มาทายกัน ส้มอะไรเอ่ย เปรี้ยวที่สุด อถามเป็นปริศนา มะกรูด มะนาว ติ๋มตอบ ผิด ยอมไม่ยอม อคาดคั้น มะขามมะยม อ้วนตอบ ผิด ยอมไม่ยอม อถามซ้ำ ยอม ติ๋มและอ้วนตอบพร้อมกัน เฉลยว่า มะง่ว อบอก รู้ได้ไง ไม่จริงหรอก ติ๋มท้วงเรื่องขีดเส้นใต้มะง่วนะคะ ถ้าคำถามถามว่า ผลไม้ชนิดใด เปรี้ยวที่สุด หรือถ้าคำถามถามว่า ส้มอะไร เปรี้ยวที่สุด ให้นักเรียนตอบเลยว่าคือ มะง่ว ต่อไปนะคะ ก็เขาเขียนอธิบายที่แผ่นป้ายนั่นไง อชี้ไปที่ป้ายอธิบายสรรพคุณของต้นมะง่วที่รถแล่นผ่านเลยมา ผู้โดยสารคนอื่นๆมองตาม และพากันอมยิ้มเมื่อได้ฟังเด็กๆเล่นทายกัน รถนำเที่ยวพาเฉียดเข้าไปใกล้ป่าไผ่ที่ร่มครึ้ม มีไผ่หลายชนิด เช่น ไผ่สีสุก ไผ่รวก ไผ่ตรง เป็นต้น พี่ปอเล่าต่อไปว่า ไม้ไผ่เป็นพืชประเภทเดียวกับหญ้า และเป็นหญ้าที่สูงใหญ่ที่สุดในโลก ไม้ไผ่มีประโยชน์มาก ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยก็ได้ นำไปจักสานเป็นเครื่องใช้ก็ได้ ลำไม้ไผ่นำมาตัดเป็นท่อนๆ ทำเป็นกระบอกน้ำหรือกระบอกข้าวหลามก็ได้ หน่ออ่อนๆของมันยังใช้เป็นอาหารได้อีกด้วย หน่อไม้ หน่อของไม้ เอ๊ หน่อไม้นี่เป็นผักไหมอ้วน อถาม ไม่รู้ ไม่ชอบกินด้วย อ้วนตอบแบบไม่สนใจ ติ๋มว่าเป็นผักนะอ เพราะว่าเป็นส่วนอ่อนของพืชที่นำมาประกอบอาหารได้ อรับว่าจริงด้วย อย่างต้นขี้เหล็ก เราเคยเห็นแม่ เอาดอกและใบอ่อนมาแกง บางทีก็เอาดอกแคมาแกงส้มอร่อยที่สุดเลย ติ๋มกล่าวต่อไปว่า เราก็เคยเห็นยายเอาใบยอมาทำห่อหมก ดอกสะเดาและใบอ่อนกินกับน้ำปลาหวาน และปลาดุกย่าง อร่อยที่หนึ่งเลย แต่เราไม่กินหรอก สะเดามันขม นักเรียนขีดเส้นใต้สะเดามันขม นะคะ ใช่ สะเดาขมจะตาย กินได้ยังไง อ้วนเห็นด้วย อ้าว เคยได้ยินไหมที่ว่า หวานเป็นลมขมเป็นยาน่ะ ติ๋มบอก ผักเป็นยาด้วยหรือ ไม่อยากจะเชื่อ อ้วนตีรวน ขณะนั้นรถมาจอดหน้าอาคารที่เข้าชมสารคดีเรื่อง พืชผัก พี่เก่งได้ขึ้นไปติดต่อบนอาคาร พี่ปอจึงมาอธิบายต่อ พืชที่เป็นยาเรียกว่าสมุนไพร โดยใช้ส่วนต่างๆของพืชมาสกัดสารบางอย่างทำเป็นยารักษาโรค เช่น ฟ้าทลายโจร รักษาอาการอักเสบเจ็บคอ โหระพาแก้จุกเสียดแน่นท้อง ขิง ข่า ระบายลมในท้อง หญ้าหนวดแมวมีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะบำรุงไต สะระแหน่ ให้กลิ่นพิเศษที่หอมเย็น ทำให้ความคิดแจ่มใส เดี๋ยวนี้เขาใช้ขมิ้น ตะไคร้ ไพล มะกรูด และอื่นๆ มาทำเป็นลูกประคบใช้ในการนวดแผนโบราณด้วย พี่ปอพูดไปยิ้มไป นักเรียนขีดนะคะ พืชที่เป็นยาเขาเรียกว่า สมุนไพร แล้วก็ขีดตรงที่บอกว่า ฟ้าทลายโจร รักษาอาการอักเสบ เจ็บคอ โหระพาแก้จุกเสียด แน่นท้อง ส่วนขิงข่า ระบาย ลมในท้อง หญ้าหนวดแมว ขับปัสสาวะบำรุงไต สะระแหน่ให้กลิ่นพิเศษหอมเย็น ทำให้ความคิดแจ่มใส แล้วก็ ขมิ้น ตะไคร้ ไพล มะกรูด ทำเป็นลูกประคบ เดี๋ยวครูจะถามนะคะ ไม่พาขีดนะ ขีดเองนะ ต่อค่ะ อ้วนเคยเห็นหมาข้างบ้านไม่สบาย มันก็เที่ยวไปกินใบไม้ใบหญ้า แล้วมันก็ขย้อนออกมา แล้ววิ่งได้ปลอเลย แสดงว่าหญ้าเป็นสมุนไพรนะสิ อ้วนถาม พี่ปอพยักหน้ารับ มันคงรู้นะ ว่าอะไรเป็นยาสมุนไพรรักษาโรคได้ เก่งกว่าเราเสียอีก ติ๋มสรุป รถเคลื่อนต่อไปเมื่อพี่เก่งกลับลงมาประจำหน้าที่ และบรรยายว่าด้านขวามือมีอาคารปลูกพืชไร้ดิน มีหลังคาสูงโปร่ง พื้นปูทับด้วยโฟมหนา เจาะเป็นรูเพื่อปลูกผักเรียงเป็นระยะเท่าๆกัน ให้อาหารพืชโดยใช้สารละลายน้ำกับธาตุอาหารที่เหมาะสม ควบคุมอุณหภูมิให้พอเหมาะ นักเรียนขีดเส้นใต้ตรงที่บอกว่า พืช การปลูกพืชไร้ดินนะคะ เห็นคำว่าพืชไร้ดินไหมคะ นักเรียนขีดพืชไร้ดิน แล้วก็บอกว่าให้อาหารโดยใช้สารละลายน้ำกับธาตุอาหารที่เหมาะสม และก็ควบคุมอุณหภูมิให้พอเหมาะด้วยนะคะ ผักที่ปลูกใช้ระยะเวลาสั้นๆ ก็นำมารับประทานได้ เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเพิ่มอาหารแก่ชาวโลก ตรงนี้นักเรียนขีดให้หมดเลย ผักที่ปลูกใช้ระยะเวลาสั้นๆ ก็นำมารับประทานได้ เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเพิ่มอาหารแก่ชาวโลก ต่อไปค่ะ ด้านซ้ายมือก็น่าสนใจมาก ดูสิคะ เห็นผลฟักทองผลเล็กผลใหญ่เกลื่อนพื้นดิน ราวกับมีคนจัดวางไว้ ผักพวกนี้มีสีเหลืองให้วิตามิน เอ ซึ่งบำรุงสายตาและป้องกันฟันผุ พี่ปอเสริม นักเรียนขีดค่ะ ผักสีเหลืองให้วิตามิน เอ บำรุงสายตาแล้วก็ป้องกันฟันผุนะคะ อีกรอบ ผักสีเขียว ทบทวนนะ ผ่านมาแล้ว ผักสีเขียวให้วิตามิน บี สอง ช่วยในเรื่องอะไรคะ บำรุง ผิวพรรณ ป้องกันโรค ปากนกกระจอก ใช่ไหมคะ ต่อไป ส้ม ผลไม้รสเปรี้ยวให้วิตามิน ซี ช่วยในเรื่องอะไรคะ ป้องกันโลหิตจาง และก็เลือดออกตามไรฟัน สาม ผักสีเหลืองให้วิตามิน เอ บำรุง สายตาและก็ป้องกันฟันผุนะคะ อย่าลืมนะ รถแล่นลอดซุ้มน้ำเต้าฟักแฟงและบวบ ผลของมันห้อยย้อยลงมา มีป้ายติดไว้ว่าห้ามจับ แปลกไหม น้ำเต้า ฟัก แฟง บวบ พวกนี้ผลใหญ่ๆทั้งนั้น แต่เถาที่ยึดอยู่เล็กนิดเดียว ไม่น่าจะห้อยอยู่ได้เลย อตั้งข้อสังเกต ก็ผลมันไม่ได้ใหญ่ทันทีทันใดนี่ มันค่อยๆใหญ่ขึ้นมา ก็รั้งไหวนะสิ ติ๋มตอบ เถาน้ำเต้า เถาฟัก เถาแฟง ที่รั้งลูกของมันไว้ได้ ก็เหมือนกับสายใยความรักความผูกพันของพ่อแม่ ที่ค่อยๆทนุถนอมเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ อ้วนแสดงความคิดเปรียบเทียบ นักเรียนขีดเส้นใต้ตรงที่บอกว่า เถาน้ำเต้า เถาฟัก เถาแฟง ที่รั้งลูกของมันไว้ เหมือนสายใยความรักความผูกพันของพ่อแม่ ที่ค่อยๆทนุถนอมเลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ ขีดตรงนี้นะคะ อีกนิดนึง ใกล้จะจบแล้ว นั่นแน่ พูดดี มีคติ อและติ๋มพูดพร้อมกัน แล้วกอดคออ้วนพากันเดินลงจากรถที่สถานีปลายทาง อคิดว่าเมื่อโตขึ้นจะต้องไปสมัครเป็นมัคคุเทศก์บ้าง แต่คงต้องศึกษาให้มากๆ จะได้เก่งเหมือนพี่ทั้งสอง เด็กๆแยกย้ายกันซื้ออาหารกลางวันตามใจชอบ จากร้านค้าแถวนั้น ถือมาร่วมวงรับประทานที่โต๊ะ อกับติ๋มมองไปที่จานของอ้วน แล้วมองหน้ากัน ต่างก็หัวเราะพร้อมกัน เพราะอาหารมื้อนั้นเกือบจะเรียกได้ว่า เป็นอาหารมังสวิรัติ มีแต่ผักล้วนๆ ส้มตำมะละกอ สลัดผักรวม กล้วยปิ้ง ถั่วต้ม และเมี่ยงคำ เพราะอ้วนและเพื่อนๆรู้แล้วว่า ผักสมุนไพรใบหญ้า มีคุณค่าทั้งนั้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากอ่านบทเรียนนี้จบแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะชอบรับประทานผักมากขึ้นนะคะ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาอ่านเสริมบทเรียนกันนะคะ เรื่อง ชีวกะโกมารภัจชีวกะโกมารภัจเมื่อแรกเกิดถูกนำมาทิ้งไว้ที่กองขยะ พระอภัยราชกุมาร พระโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ผู้ครองกรุงราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ เสด็จผ่านมาพบเข้า จึงทรงนำมาชุบเลี้ยง ตั้งชื่อให้ว่า ชีวกะโกมารภัจซึ่งแปลว่า บุญรอด คือรอดชีวิตมาได้ เมื่อเจริญวัย ชีวกะโกมารภัจได้หนีไปเรียนวิชาแพทย์ที่สำนักตักกศิลา ซึ่งเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นแหล่งรวมศิลปวิทยาการต่างๆ ขอทำงานแลกเปลี่ยนความรู้ ด้วยอัธยาศัยที่เป็นเด็กอ่อนน้อม ว่านอนสอนง่าย อาจารย์ทิศาปาโมกข์จึงเมตตา ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้จนหมดสิ้น ชีวกะโกมารภัจเรียนวิชาแพทย์สำเร็จในเจ็ดปี ซึ่งตามกำหนดจะต้องใช้เวลาเรียนถึงสิบสี่ปี อาจารย์ได้ทดสอบความรู้โดยมอบตะกร้าใบหนึ่งให้ถือเข้าไปในป่าทั้งสี่ทิศ ทิศละวัน ระยะทางวันละหนึ่งโยชน์ และสั่งให้เก็บพืชที่ไม่มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรรักษาโรคนำกลับมาให้อาจารย์ สี่วันต่อมา ชีวกะโกมารภัจได้นำตะกร้าเปล่ากลับมาคืนอาจารย์ และบอกว่าไม่พบพืชที่ไม่มีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคแม้แต่ชนิดเดียว พืชทุกชนิดล้วนเป็นยาได้ทั้งสิ้น ชีวกะโกมารภัจเดินทางกลับกรุงราชคฤห์ ระหว่างทางได้ใช้ความรู้ทางการแพทย์ รักษาภรรยาเศรษฐีในเมืองสาเกต ให้หายจากโรคปวดศีรษะ ได้เงินทองมามากมาย และทุกครั้งที่ได้เงินทองจากการรักษา ก็จะนำถวายพระอภัยราชกุมารที่ทรงชุบเลี้ยงมา พระองค์ไม่ทรงรับ มีแต่ชื่นชมในความกตัญญูรู้คุณ รับสั่งให้เก็บเงินทองนั้นไว้ เพื่อใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นประโยชน์ หมอชีวกะโกมารภัจได้ใช้ความรู้รักษาโรคฝีในท้อง ถวายพระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุเชนี และรักษาโรคริดสีดวงทวารถวายพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ จนพระโลหิตหยุดไหลหายจากความเจ็บปวด จึงได้รับแต่งตั้งจากพระเจ้าพิมพิสารให้เป็นแพทย์หลวง ต่อมาหมอชีวกะโกมารภัจได้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายการรักษาบำบัดโรคหลายครั้ง นอกจากนี้ยังปรุงพระโอสถรักษาบาดแผลที่นิ้วพระบาท ซึ่งเกิดจากสะเก็ดหินที่พระเทวทัตกลิ้งลงมาหวังทำร้าย หมอชีวกะโกมารภัจเป็นแพทย์ที่มีทั้งความรู้และคุณธรรมอย่างยิ่ง ได้รับยกย่องให้เป็นครูของแพทย์ทั้งปวง และเป็นครูแห่งการแพทย์แผนไทยด้วย นักเรียนคะ เรามาอ่านเพิ่มเติมความหมายกันนะคะ ฝีในท้อง หมายถึง วัณโรคที่เกิดในทรวงอกหรือช่องท้อง เป็นคำเรียกในสมัยก่อน พระราชนิพนธ์ บทเพลง บทประพันธ์ หรือหนังสือ เป็นคำราชาศัพท์นะคะเด็กๆ ฟัก ชื่อไม้เถาชนิดหนึ่ง ผลใหญ่ กลมรี เมื่อแก่ผิวแข็งขึ้นนวล กินได้มีหลายพันธุ์ ต่างกันที่ลักษณะของผล แฟง ฟักชนิดหนึ่ง ผลเล็ก ผิวบาง โภชนาการ ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีผลต่อสุขภาพ มะงั่ว ชื่อไม้ต้นขนาดเล็ก ผลคล้ายส้มโอ รสเปรี้ยวจัด ใช้ผสมกับขมิ้นเพื่อย้อมผ้า มังสวิรัติ อาหารที่มีแต่พืช ผัก โยชน์ ชื่อมาตราวัด สี่ร้อยเส้น เป็นหนึ่งโยชน์ หนึ่งเส้นเท่ากับยี่สิบวา ริดสีดวงทวาร ชื่อโรคชนิดหนึ่งที่เกิดในช่องทวารหนัก ลูกประคบ เครื่องยาห่อผ้า ผูกเป็นลูกกลม ใช้อังไฟ นาบหรือกดคลึงตามร่างกาย สมุนไพร ผลิตผลธรรมชาติจากพืช สัตว์ และแร่ธาตุที่ใช้เป็นยาหรือผสมกับสารอื่นตามตำรับยา เพื่อบำบัดโรค บำรุงร่างกาย สรรพคุณ คุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ หญ้าหนวดแมว ชื่อไม้พุ่มขนาดเล็ก ดอกสีขาวอมม่วงอ่อน เป็นช่อยาว เกสรตัวผู้ยาว ใบใช้ทำยาได้ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พยับเมฆ หม้อห้อม เรียกชื่อคอกลม แขนสั้นผ่าอกตลอด มักย้อมสีน้ำเงินเข้มหรือดำ เขียนเป็น หม้อห้อม หม้อห้อมก็มี หวานเป็นลมขมเป็นยา คำชมมักทำให้ลืมตัวขาดสติ แต่คำติมักเป็นประโยชน์ทำให้ได้คิด เป็นสำนวนนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนของเราก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ